สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะ
และคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา
เสียงแจ้วๆ
และตั้งใจมา เพราะว่ามา
เบิ่งของดู
แค่ลวงโอ้ยน้อง
มีกาแฟก็ไม่บอก
กาแฟอยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ
แต่แต่แต่
แม่แหม่มนี่ไง แม่แหม่มกินไป
อยู่เห็น
บอค่ะหนูปวดหัวอยู่หนูไปกินงาน
เดี๋ยว
นี่แม่กินแม่บ่กินก็กินเด้
แม่ส่งมาแล้วเตะ
เดี๋ยวเบิ่งฟ้า
เอาแปรงสีฟันไป
ที่จะน้องทางอายไปเที่ยวใด
แปรงสีฟันที่เห็น ที่โรงแรมเขามีให้
บ่มีนะ
บอก
นี่จะสบู่
อันที่เป็นหลอดขาวๆอันซองขาวๆยาวๆ
แม่นบ่มี
เอาเหรอของเขาคือมี
ตั้งเสียงจากน้อย
เอาไว้เผื่อใช้จำเป็น
เที่ยวมาตอนอ่อนตอน
อันนี้ก็คือหน้าป่ะ
เที่ยวมาตอนอ่อนตอน
ที่ข้างหลังมันใหญ่ได้ได้อีกถุงหนึ่งอยู่เอาอันนี้คือ
ที่ว่าเออแรงตา
เอาอันนี้คืออะไรไม่ได้
เสียงตึงตึงของตาเป็นเขาเดี๋ยวบังแม่
ว้ายผู้ใดให้ว้าย
พี่แม่
เปิดแล้วเพื่อบอผู้ใด
แล้วคือตุ้มผ่า
บ่แม่นผู้ใด
เอา
พี่แม่
เอาบ่
อันนี้เสียงคุณคุณรู้
ยังไปหาอยู่บ่นี่
มาได้แล้วตุ้มผ่าพุ่น
เท้าอีหลีบ่เลย
แม่ พี่แม่ตุ้มผ่าพี่เป็นไทย
เอามาอยู่นำกันเด้
ตุ่มผา
แม่นอยู่บ่
พี่แม่โดนแม่
บ่มันสาดน่ะเอาขึ้นไปไว้
อันนี้
ใน เอาไว้ข้างในสาด
แล้วไม่ทานนานแล้วค่ะ
พูดไปท้ายสุดเลย
จ้าอี
ว้า
แม่เอ่ย
ย
เอาบ่รู้ได้ดิว่าอยู่นำกัน
พี่แบงค์มันแวะซื้อกินนะคะ
ใส่อาม่า
ไม่บอก
อ๋ออะไร
ไม่เคยซื้อให้ โดนแม่
ต้องหรือเรื่องเจหอมแล้ว เขาแม่
หนูเห็นยังหลายดำอ่ะ
ไม่ได้สวยเนาะแต่งตัวอย่างเดียว ไม่หมอนวด
อันนี้นะคะ
ไม่ได้ส่ง
อีหลี
ไม่ได้ส่งอันนี้ไม่ได้ส่ง
ไม่ได้เรียกสงกรานต์ค่ะ มันหมอนวด
ก็รู้ซะแล้วว่าหนูนวดดี เหลียวเบิ่งแววสายตาพาวุ่นคนเคยคุณเคยโทรมาถามไทย
โอ้ยอย่าแกล้งหลายหลายตา
เคยโทรมาถามไทยคือบ่มีมาจ้อยไปแล้ว
รถคันนี้มีทุกอย่างนะคะ
เอา
แตงโมก็มี
คือมีแต่แนวกินแท้คือเป็นตะไปน้ำแทนรถคันนี้
มันเผามันแจ่วกับพี่ค่ะ
มันเผามันแก้วบักแตงโม
อันอันมันมันเผานี่นับหนุนอยู่ค่ะมันเผา
มื้อเช้าแม่ก็ซื้อ
มันเผามันแก้วบักแตงโม บักฮวงสุก
มะม่วงสุก
บักม่วง
เล็บแม่เหลือแต่เจียวกระถางมาปลูกในรถ
จักหน่อยก็ไล่คนลงเอาแต่แนวกินใส่ตัว
เอาแต่แนวกินกินใส่ มันเผามันแก้วบักแตงโมบักฮวงสุก
เรามาก่อน
บักม่วง
แล้วถึงมานอนนี่อยู่ปะ
แสดงว่าเขานอนหลับแบบบ่หูเมียหนูตื่นมาบ่ายสามครึ่ง
ยี่สิบสองโล ฮะ
หนูตื่นบ่ายสามครึ่งค่ะหนูย่านบ่ทันหนูย่านบ่ทันหมูกระทะ
โอ้ย
แม่หนูแม่ค่ะปลุกหนูตั้งแต่บ่ายอันสี่โมง
อันนี้เหยียบเหยียบไปเลยนะเหยียบไปได้เลยนะ
เหยียบใส่
บ้านเหยียบตรงนั้น
อ๋อ
บอกว่าอัน
ตายก็ตกใจมั้ง
เดี๋ยวเขาต้องไปซื้อหมูกระทะอีกเดี๋ยวมันสิบ่ทันพะนะแต่แท้มันเป็นห่วงหมูกระทะ
ครบของงานเดินสายเออได้ยินเสียงปิดประตูรถ
เดี๋ยวพี่แบงค์กับของน้าละ
เราอยู่ห้องไหนห้องที่หกป่ะเอา
เราก็บ่รู้ว่าไผมาพักนำกันเนาะ
เอาปืนมาเฮียบอปืนมาเฮียบอตีนี้แต่เสียง
มื้อเช้านี้ เห็นปิ้งไก่วางใดก็มื้อเช้านี้
แม่ละดีใจ
หิวกำลังหิวข้าวติ
หิวข้าวค่ะ
หิวแล้วเนาะข้าวเซเว่นบ่อยู่ท้องก็เลยว่ากินแล้วแล้วซื้อไปให้แม่ลูกแม่กับลูกนำ
แม่แซ่บ
หิวเข่าวนอนกับปลับดิ
ว้ายลองเบิ่งแหล้ว
ได้บอกอันนั้นหน่อย ให้หนูบอกไอ้แม่แม่ตาแล้วว่าสบายไหมบอกให้แม่หายไวๆบอก
อ๋อบอกว่า
บอกผ่านกล้องเพราะว่าคุณยายแกก็ดู
แม่ตา แม่ตาที่เป็นอัน
แม่เลาแม่
ใช่ใช่
แม่ของแม่ตา
แม่ของแม่ตาคุณยายนะลูก
แม่ของแม่ตาเพิ่นป่วยบ่ค่ะ
แม่เลา อั่น เกิดอุบัติเหตุเลาล้ม
ค่ะกะฝากขอความนี้ไปถึงคุณแม่ของคุณแม่ตาค่ะ ขอให้คุณแม่เพิ่นหายไวๆค่ะ หายจากโรคจากภัยอย่าได้ไข้อย่าได้เจ็บกะสงกรานต์ปีนี้กะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทั้งแม่ตาแล้วก็แม่ของแม่ตาแล้วก็ทุกๆคนค่ะ
อ่า
ถือกันนี่ไปกับเซาเลย
<laughs>
อะไรนะ
ถือกันนี่กับเซาแล้ว
ก็ไม่มีน้ำเหมือนก็บอกน้ำใช่อันนี้มีน้ำด้วยปะ
มาถอยมาถอยมา
เอาน้ำใช่มาถึงตรง
มันน้อยนะค่ะ
เอาหน่อยก็พูดมันคล่อง
ถ้ามาฝากช่องเจ้าของมาเลย
ครบแล้ว
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาเล่นน้ำนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เหลียวเบิ่งแววสายตาพาวุ่น
ไป ถ้าน้องมีกาแฟเขากินป่ะนะไม่ห่วง
ไปซื้อเป็นป๋องเซเว่นเอา
อ่ะพี่แป้งเสร็จและติ
คือออกไปไฮเดอร์
เนี่ยค่ะ
ปืน
มาพักนำกันพี่น้อง
อืมเอาเลยเหรอมันจะไปที่ไหนข้างนอกอืมบอกเยอะบอกเยอะ
เดี๋ยวแล้ว
อ๋อ
สงกรานต์ปีนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง อ่า ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเนาะ เล่นม่วนม่วนบ่ว่าสิกลับมาบ้านมาช่อง แล้วก็เดินทางกลับดู อ่า ด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย กลับกรุงเทพก็ได้ผู้กลับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ให้ปลอดภัยเด้อ
หอมเล่นเละ
หนาแต่ละคนแบบตำรวจค่ะ
มาฮอด
ต้องกดที่นักงาน
มาฮอดเกือบเก้าโมงกว่าสิออกมาได้กว่าสิอยู่ร้านมาได้ เขาเจ้าพากันเอือบแป้งเช้า
เป็นตำรวจไหมว่าเห็นอยู่ในรูปแบบโอ้ยพี่หอมอยู่ห้องพี่หอม
บ่ได้อยู่ค่ะ บ่ให้อยู่ค่ะ มื้อนี้เดินทางไกลค่ะ เขาบ่เล่นกันครับมื้อนี้
ไม่ใส่ค่ะ
มื้อนี้เขาเดินทางไกลเขาบ่เล่นจ้า
สาวเบอร์
หนองคาย
โอ้ยสุดเลยวะกับฮอดบึงการ
ถาเบิ่งก่อน ถาเบิ่งก่อน
มันไปไก่เด้ค่ะ
ถาเบิ่ง
อื่นค่อยเล่นก็ได้ค่ะ
อยู่กับแม่แหมคุยกันกับแม่
ถ้ามันไก่
เบิ่งหนูสิล้างให้
อ่ะถอยถอย
ถ้ามันไก่นี่ไม่ได้พักเลยค่ะ
โอ้
หนูสิล้างให้
อย่าไปล่างรถเป็นไร
ย
เอาขอให้รถคันนี้อยู่ดีมีแฮง
ฮะ
งาน ลมเย็นแล้วขับขี่ปลอดภัยแล้ว
มื้อเช้าแม่เอาน้ำมนต์มารดตอนเช้าน้ำมนต์ปู่ขี้ดื้อเอ้ย รถถอยลูกรถถอยรถถอย รถถอยรถถอย
ถอยค่ะถอยถอยจ้าถอยถอยถอยค่ะถอย สอง อ้วนนะเราอ่ะอ้วนนะ
อ่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
บ๊ายบายค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ